สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNekoHobby กับเกม Resident Evil Village นะครับ อันนี้ก็เพิ่งจัดตัว DLC ที่เพิ่มมุมมองแบบที่ 3 มา แล้วก็เนื้อหาของลูกสาวโรสนะครับ ก็นี่ครับ <laughs> เพิ่งจัดมาเลยก็รู้สึกได้บรรยากาศเหมือนเล่นภาค 4 อะลีออนนะฮะ ก็จะเห็นด้านหลังของอีธานครับ แต่ว่าพอเราหมุนจะมาดูหน้าเนี่ย อีธานก็จะหมุนตัวหลบนะฮะ ก็คือเราจะไม่เห็นหน้าของอีธานนะฮะ แต่ก็โอเคครับเนี่ย เห็นด้านหลังก็ยังโอเควะอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เล็งยิงก็แบบนี่เลยนะ คือคล้ายๆแบบภาค 4 เลยอะแล้วก็เดินยิงแบบเหมือนเกมแอคชั่นอะเนี่ยเหมือน GTA อะเดินยิงอะนะฮะ ดูแล้วก็โอ้โหน่าจะมันอะ <laughs> นะฮะ แล้วก็อันนี้เล่นต่อจากเซฟเดิมได้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องมานั่งเล่นใหม่อะไรเงี้ยนะ นี่ผมก็โหลดจากเซฟเก่าครับ กระสุนก็ไม่มีวันหมดแล้วนะ นี่ฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวได้เอามาเล่นแบบเต็มๆแน่นอนนะ คือคลิปนี้เอามาพูดคุยกันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวกะว่าจะไลฟ์นะครับในวันศุกร์นี้นะครับ ก็รอติดตามกันก็แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอแบบตัดจบไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ Good night ครับทุกคนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ขอยิงแบบสะใจก่อนนี่ฮะ ยิงแบบสะใจเลยนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย